ออสเตรเลียอยู่ในจุดเปลี่ยนในการอภิปราย เรื่องการทำงานจากที่บ้าน โดยผู้ประกอบการกำลังพิจารณาที่จะทำตามขั้นตอน เพื่อให้พนักงานกลับมาทำงานในสำนักงานให้มากขึ้น การอภิปรายเรื่องการทำงานจากที่บ้าน โดยเจ้านายที่ต้องการให้พนักงานกลับมาทำงานในสำนักงานกำลังพิจารณาขั้นตอนที่เป็นที่ถกเถียงกันทำให้บรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงเป็นที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยสัปดาห์นี้มีการถกเถียงที่เกี่ยวกับการทำงานทางไกล และการทำงานแบบไฮบริด ได้รับแรงหนุนจากการประกาศจากองค์กรใหญ่หลายแห่ง โดยจะสั่งให้พนักงานในส่วนต่างๆ กลับมาทำงานอย่างเต็มเวลา จากบันทึกถึงพนักงาน Tabcorp ยักษ์ใหญ่ด้านการพนันของออสเตรเลีย กล่าวว่าพนักงานทุกคนในสาขาซิดนีย์ เมลเบิร์น และบริสเบน จะต้องกลับไปทำงานที่สำนักงาน ห้า วันต่อสัปดาห์ จากการสำรวจระบุว่าการปรับเปลี่ยนจะมีผลทันที แต่ตั้งข้อสังเกตว่า พนักงานบางคนอาจต้องใช้เวลาในการปรับตารางเวลาและกิจวัตร โดยพนักงานจะได้รับระยะเวลา สี่ สัปดาห์ในการปรับตัว ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นไม่กี่วัน หลังจากแอนดี้ เจซี ซี อี โอ ของ Amazon ประกาศว่าบริษัทจะยกเลิกการจัดการการทำงานจากที่บ้าน เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมและทีมของเรา และส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าและธุรกิจ และในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นายคริสมินส์ นายกรัฐมนตรีรัฐนิวเซาท์เวลส์ ก็ได้จุดประกายฟันเฟือง จากพนักงานของรัฐ เมื่อเขาประกาศว่าสิทธิพิเศษในการทำงานทางไกลที่เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า จะสิ้นสุดลง โดยข้าราชการทุกคนถูกบังคับให้กลับเข้ามาเพื่อทำงานในสำนักงาน มีข่าวลืออีกด้วยว่า รัฐวิกตอเรียอาจทำตามโดยผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมลเบิร์นและอดีตดารา เอฟ แอล แอนโทนี คาลโทไฟส์กล่าวว่า โดนจะเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของเขา หากชนะการเลือกตั้ง คือการทำให้รัฐบาลของเมือง และพนักงานองค์กร กลับมาทำงานในสำนักงานตามเดิม ซึ่งก็ดูเหมือนว่าผู้นำออสเตรเลียมีจำนวนมากขึ้น ที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นมากขึ้น เกี่ยวกับความต้องการที่จะให้เจ้าหน้าที่ในสำนักงานกลับมาทำงาน จากการสำรวจล่าสุดของผู้นำธุรกิจชาวออสเตรเลีย ห้าร้อย คน ซึ่งจัดทำโดยแพลตฟอร์ม เอช อาร์ Repling แล้วพบว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าการกลับไปทำงานที่สำนักงานจะส่งผลดีต่อประสิทธิภาพ จากการทำงานของบริษัท จบข่าวสั้นออนไลน์ ด้วยความปรารถนาดีจาก My Thai TV รายการของคนไทยทั่วโลก